สถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นองค์กรหลักในการดูแลงานด้านการศึกษาพิเศษ ตามแผนปฏิรูปการศึกษาที่ต้องการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับกลุ่มผู้พิการและผู้ที่มีความสามารถพิเศษ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างยั่งยืน จากปรัชญาของสถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษที่ว่า การสร้างความเสมอภาคทางการเรียนรู้ คือรากฐานของการพัฒนามนุษย์แต่ละบุคคลให้เต็มศักยภาพ สถาบันจึงได้มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพิเศษ โดยแบ่งเป็น ห้า ยุทธศาสตร์หลักคือ หนึ่ง สร้างเครือข่ายด้านการศึกษาพิเศษ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สอง พัฒนาบุคลากรด้านการศึกษาพิเศษ สาม วิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการศึกษาพิเศษ สี่ เผยแพร่ผลงานวิชาการ และ ห้า ให้บริการวิชาการแก่สังคม ภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน สถาบันได้แบ่งส่วนงานรับผิดชอบออกเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง งานด้านเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สถาบันมีบทบาทในการให้บริการ โดยมีคลินิกส่งเสริมการเรียนรู้ที่ทำการทดสอบ ประเมิน คัดกรองพัฒนาการ ทดสอบภาวะเสี่ยงต่อการมีปัญหาทางการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมวิชาการ และกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ สอง งานด้านผู้มีความสามารถพิเศษ สถาบันให้บริการวินิจฉัยศักยภาพของเด็กตั้งแต่อายุ สี่ถึงสิบ ปี จัดหลักสูตรเพิ่มพูนประสบการณ์ และจัดกิจกรรมค่ายเพื่อพัฒนาทักษะการคิด อารมณ์ และสังคม สาม ศูนย์บริการสำหรับนิสิตพิการ หรือ ดี เอส เอส สถาบันให้บริการช่วยเหลือนิสิตพิการด้วยการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และให้บริการทางการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษ ได้ดำเนินงานตามภารกิจด้วยความมุ่งมั่น เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการเรียนรู้ อันเป็นรากฐานของการพัฒนามนุษย์แต่ละบุคคลให้เต็มศักยภาพ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปในการทำงานด้านการศึกษาพิเศษ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนอันเป็นกำลังสำคัญของชาติ รวมทั้งสร้างความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อให้เกิดเครือข่ายในการขับเคลื่อนและปฏิรูปงานด้านการศึกษาพิเศษ ให้มีการจัดการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในวงวิชาการระดับสากล อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป